ขออนุญาตถามเสถียรภาพในพลังประชารัฐนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับได้ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยหลังมีการเปลี่ยนแปลง ยี่สิบเอ็ดสสออกไปแล้ว
ครับ
รวมถึงร้อยเอกธรรมนัสที่มีประเด็นมีข่าวมีคราวเนี่ยตอนนี้พลังประชารัฐได้พูดคุยกันไหมฮะว่าตอนนี้พรรคนี่มีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้นไหมฮะหรือว่ายังไงตอนนี้
ครับ ครับ คือตอนนี้ก็วันนี้ท่านหัวหน้าพรรคก็ตั้งรักษาการเลขาแล้วท่านสันติสันติพรรคนะฮะคือผมคิดว่าท่านสันติก็เหมาะสมด้วยคุณวุฒิวัยวุฒินะฮะผมคิดว่าท่านก็เป็นมือประสานสิบทิศจริงๆผมต้องเรียนคุณอ๊อฟว่าพรรคการเมืองพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคใหญ่ร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นพรรคที่เพิ่งเกิดแต่มีร้อยกว่าคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่รวมมาจากจอมยุทธทั้งนั้น
อืมใช่ครับ ครับ อืม ครับ หลายฝ่าย
ใช้เรียกว่าจอมยุทธจอมยุทธมาแต่ละภาคนะฮะ
เออ ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติที่แต่ละคนก็มีอิทธิฤทธิ์ของแต่ละคนแต่ทุกคนต้องนึกถึงประเทศชาติบ้านเมือง
<laughs> ครับ
ถ้าทุกคนไม่นึกถึงประเทศชาติบ้านเมืองก็ไม่ควรเป็นผู้แทนประชาชน
อืม
อ่าถ้าเป็นผู้แทนประชาชนคุณต้องนึกถึงประเทศชาติบ้านเมืองก่อนว่า การเมืองไม่ใช่เอาประเทศชาติมาเป็นตัวประกันนะเนาะ
ครับ
เราต้องมองว่าเราต้องทำอะไรแล้วพี่น้องประชาชนเลือกเรามา เราทำอะไรให้ประชาชนกับประเทศชาติแต่ถ้าเราเพื่อทำทุกอย่าง เพื่อตัวเองหมด
อืม
แล้วเราเอาประเทศชาติมามาเป็นตัวต่อรองไม่ได้ถูกไหมฮะ
นี่คุณสุชาติแซะใครป่ะครับเนี่ย
คือผมผมไม่ได้แทรกใครแต่ผมเป็นคนพูดตรงๆ
ครับ ครับ เออ เอาทีนี้
ผมเป็นคนพูดตรงๆ
บางบางคนบอกว่าก๊วน ยี่สิบเอ็ด สสรวมคุณธรรมนัสออกไปเนี่ยโอ้โหแบบนี้นี่เขาจะมีพลังในถึงขั้นว่าเขย่าเสถียรภาพของรัฐบาลในอีกสักเกือบเกือบปีหรือปีนึงที่เหลืออันนี้คุณสุชาติคิดเห็นยังไงฮะ
คือผมว่ามันเป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะคุณอ๊อฟวันนี้ผมยัง
อืม
ยังไม่เห็นสัญญาณตรงนั้นนะครับ
ครับ
ผมยังไม่เห็นสัญญาณตรงนั้นถ้าถึงวันนั้นมีสัญญาณตรงนั้นก็ ก็ต้องแก้ปัญหากันตรงนั้นเฉพาะหน้าอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะผมเชื่อว่า
ครับ
ผมเชื่อว่านะครับว่าประเทศไทยมีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะแล้วผมเชื่อว่าพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองประเทศไทย
ครับ อันนี้ อันนี้จะแซะใครอีกหรือเปล่าครับเนี่ย เอา เอาไหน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 ก็พูดถึงการเมืองแล้วนิดนึงเลือกตั้งซ่อมที่ภาคใต้ครับที่สงขลากับชุมพร
ครับ สงขลา
ที่เราแพ้ประชาธิปัตย์ไปทั้งสองพื้นที่ได้มีการพูดคุยกันในพรรคไหมครับว่าจะมีการปรับแนวทางการหาเสียงหรือว่านโยบายเพราะเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งซ่อมที่กทมด้วย
ครับ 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 ผมผมพูดเลยครับว่าการเลือกตั้งที่สงขลาเอาปีหกสองทำไมถึงได้ได้มาสี่คน
ครับ
ข้อหนึ่งพรรคชูลุงตู่เป็นนายก เราต้องยอมรับเราเราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่าวันนั้นเนี่ย เขาอยากเลือกลุงตู่เป็นนายกเขาถึงเลือกสสพวกนั้นเราไม่ได้ว่าสสไม่มีไม่มีเกณฑ์นะครับแต่สสก็คือเป็นเพื่อนกันแต่ต้องยอมรับความจริงว่า
อ่า
ถ้าเปรียบเบอร์ต่อเบอร์แล้วเนี่ย มันเทียบกับประชาธิปัตย์ที่เป็นเจ้าถิ่นมันก็ลำบาก เทียบกับพี่สิริโชคโสภาอย่างเงี้ย
อืม
เทียบกับพี่ชัยวุฒิอ่อนแผ้วอย่างเงี้ยแต่ละคนมันก็เบอร์ใหญ่แต่ทำไมสสพลังประชารัฐ
ครับ
นอเนมาเป็นได้เป็น ก็เพราะ หนึ่งคะแนนนิยมตัวนายก
เพราะลุงตู่
ใช่แล้ววันที่เราหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเนี่ยคุณน็อต
อา
มันไม่สามารถชูลุงตู่ได้เพราะมันเป็นลุงตู่เป็นนายกแล้ว ผมเอง
<laughs>
ปราศัยผมยังไม่รู้จะปราศัยไงผมก็แค่บอกว่าพรรคพลังประชารัฐคือพรรคที่เลือกลุงตู่เป็นนายกแต่มันไม่ได้บอกเลือกแล้วจะเป็นนายกมันเป็นไปแล้วถูกป่ะ
<chuckles> เออ ๆ
อันนี้มันเป็นประเด็นการเมืองนะมันต้องยอมรับว่าการเมืองเนี่ยมันเริ่มจากตัวกระแสผู้นำกระแสตัวเราเองก็ตามมา
อ๋อ ครับ ครับ
แต่กระแสผู้นำต้องมาก่อนนะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อ๋อ ครับ ๆ
ชุมพรเนี่ย
ถ้างั้น
ชุมพร ชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ ขึ้นไปบอกลุงตู่ ไม่โกงลุงตู่คนดี ยังไงก็อยู่ช่วยลุงตู่เหมือนเดิม <laughs> คือประชาธิปัตย์หาเสียง
อ๋อ เออ ๆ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  อะ ทีนี้ อ่า มันกำลังจะถึงเลือกตั้งซ่อมที่กทมนี่คุณสุชาติได้ ได้เข้าไปมีส่วนอะไรกับที่กทมไหมฮะ ที่หลักสี่จตุจักรเนี่ยได้ประเมินอะไรไว้ไหมฮะ
ไม่ไม่ได้ไปก็ให้กำลังใจท่าน ภรรยาท่านสสศิระเขาแค่นั้นเองเพราะว่า
อา
คือเราเองก็ ต้องยอมรับว่าอยู่ในช่วงที่เรากลับมาเราก็ไม่ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้นะฮะ
ครับ ๆอืม
กลับมาจากต่างประเทศและอย่างหนึ่งเราเชื่อว่ามีท่าน รัฐมนตรีชัยวุฒิอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีมีมี ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันก็เดี๋ยวไม่กี่วันก็รู้แล้วครับว่ามันเป็นยังไง
<chuckles> ครับ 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 อ้าว อีกสักหน่อยนึง มีข่าวน้องโบ๊ทนะครับ
ได้ครับ
น้องโบ๊ท คุณสุชาติ น้องโบ๊ทจะไปประชาธิปัตย์เหรอฮะ ที่ไปขึ้นเวทีกับคุณธรรมนัสแล้วสอบตกเนี่ย
มด น้องมดเห็นข่าวมดก็โทรหาผมวันนี้เลย เขาบอกพี่ผมอยู่กับพี่นะ
เออ
<laughs> ผมจะไม่ไปไหน แต่ว่าบังเอิญว่ายังอยู่ฮะยังอยู่ครับเพราะเจ้าตัวยืนยันมาแล้วว่ายังอยู่พรุ่งนี้เขาคลอดลูกชายแล้วพรุ่งนี้เขากำลังยุ่งยุ่งอยู่กับภรรยาก็จะคลอดนะฮะ
เอาตกลงยังอยู่นะ อ๋อ <chuckles> อ๋อ
คือเขายังอยู่แล้วเขาก็ส่วนตัวกับผมเนี่ย
อ๋อ
ก็มีความ รักกันในน้ำใจ
ครับ
เพราะผมเองเนี่ยไปลงมาอยู่กับเขาสักสิบกว่าวันจริง
อืม
แต่อยู่กันแบบพี่กับน้องเราวันที่เขาแพ้ผมก็อยู่กับเขานะครับ
ครับ
วันที่เขาแพ้ผมก็อยู่กับเขาแล้วผมก็ต้องให้กำลังใจเขาเพราะเป็นนักการเมืองผมต้องการนักการเมืองรุ่นใหม่ๆแบบนี้
อา
ผมต้องการนักการเมืองที่เป็นน้ำดีๆเข้ามาแล้วก็มีอุดมการณ์
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างนี้นะ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้น
ผมเอง พักหนึ่งผมก็ไม่ไหวแล้วผมก็เริ่มแก่แล้ว
<chuckles> เพราะฉะนั้นน้องโบ๊ทยังอยู่ เอาไว้ลุ้นรอบหน้าใช่ไหม
อ่ายังอยู่นี่ผมบอกคุณอ๊อฟคนแรกเลยนะมีคนโทรมาถามเยอะผมไม่บอกใครเลยนะเขาโทรหาผมแล้ววันนี้ก็โทร
<laughs> มันมีภาพ พอดีมันมีภาพออกมาไงฮะวันนี้
อ่าใช่
อ่า โอเค
ผมก็โทรมาบอกพี่พี่ผมอยู่กับพี่นะข่าวที่ออกไปไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาบอก
งั้นเคลียร์ไป
เขาแค่ไปแสดงความยินดีคนบ้านเดียวกันนะ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง อ๋อเดี๋ยว
ไปแสดงความยินดีที่เป็นสสฮะที่เขาก็น้ำใจครับฮะ
ครับ นี่ไง รูปนี้ฮะ เลยเป็นประเด็นเลยคุณสุชาติ
เนี่ยรู้จักหมดนะฮะพี่หลวงสาครนายกเนี่ยโทรถามแต่เช้าเหมือนกันเนี่ยคนขวามือสุดเนี่ย <laughs> นายกหาดใหญ่
<laughs> โอเค โอเคอ่ะสรุปโบ๊ทอยู่ต่อ ทีนี้ขอเรื่องสุดท้ายก่อนจะปล่อยคุณสุชาติไปพักผ่อนนะฮะ
นะ
เรื่องสุดท้ายข่าวลือเยอะมาก
ครับผม
ผู้สมัครผู้ว่ากทมพลังประชารัฐจะเป็นผู้หญิง คุณสุชาติ
ฮะ
จริงหรือเปล่า
ก็ จริงๆแล้วท่านข่าวลือก็คือท่านสส พี่อายแล้วกันเรียกชื่อเล่นก็รู้จักกัน พี่อายอนุสรีอนุสรีใช่ไหมทัศวรรณใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ฮะ
อ่าผมก็ถามเมื่อคืนก็มีข่าวเลยถามว่าพี่ตกลงพี่จะย้ายอยู่พรรคผมเหรอ เขาบอกว่าเดี๋ยวกำลังดูอยู่อะไรหลายๆเรื่องคือเขาก็มีความรู้สึกเขาเคยอยู่เป็น เป็นอะไรเกี่ยวกับ กับกทมตั้งสองสมัยอะฮะเออผมก็ไม่แน่ใจเขาเคยมีตำแหน่งอยู่
อืม
ถามว่าเขาสนใจไหมเขาก็เป็นคนเก่งนะฮะเขาก็มีความสนใจแต่วันนี้เขาไม่ได้อยู่พรรคผมตอนนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
เขาเป็นสสอยู่พรรคของเอ่อรวมพลังประชาชาติไทยอะไรรวมพลังชาติไทย
ใช่ครับ
อ่า แต่แต่ก็สนิทกันครับคุณอ๊อฟสนิทกัน
เออ
ก็ถามว่า
ครับ ครับ
ก็ก็เขาก็เป็นคนเก่งนะฮะจริงๆแล้วเป็นคนเก่งมีความรู้นะฮะ
อืมมันมีข่าว
เคยอยู่เป็นทูต
มีข่าวว่าทาบทาม อันนี้ก็จริงเลยใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างนั้น
ผมไม่ได้อยู่ในวงที่คุยกัน <laughs> แล้วก็ผมก็ไม่ทราบจริงๆผมถ้าผมพูดอะไรไปแล้วผมต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองผมไม่กล้าพูดเพราะผมไม่ทราบนะ
<laughs> โอเคโอเค มันมีชาวบ้านถามขออีกคำถามหนึ่ง ไม่ใช่มาดามแป้งใช่ไหมฮะ
ได้ครับ อ๋อผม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 ว่าคงไม่น่าใช่นะเพราะว่าผมว่าท่านท่านทำงานการเกี่ยวกับสังคมเยอะแล้วท่านก็ทำเรื่องฟุตบอลเรื่องอะไรก็เป็นที่
ครับ
คือการเมืองต้องคือคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟเล่นการเมืองคุณอ๊อฟก็พูดง่ายคือ อุดมการณ์คนเรามันคนละอย่างบางทีอย่าง
อ่า
อย่างมาดามแป้งเขาทำเรื่องสังคมไปไปทำเรื่องกีฬาเรื่องอะไรก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ต้องต้องชื่นชมท่านนะฮะแต่ถ้าเกิดลงเล่นการเมืองเนี่ยสิ่งที่ทำไว้ดีๆเนี่ยก็อาจจะ
ครับ อืมอืม
คนบางทีนักการเมืองคนละกลุ่มตรงข้ามมันมองมุมกลับหมดเลย สิ่งที่ดีก็มองเราไม่ดี
ครับ
นะฮะบางอย่างเนี่ยการเมืองมันก็ทำให้คนดีๆคนเก่งๆก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามานะฮะ
อืม ครับ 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 อ่ะ โอเคครับวันนี้สอบถาม
คุณอ๊อฟลอง ลองลงลองลงเขตมั้งเนี่ยลองลงเลือกตั้ง
<laughs> คุณสุชาติผมอยู่ผมตรงนี้ดีแล้ว <laughs> เอาไว้ เอาไว้เดี๋ยวผมได้มาสัมภาษณ์ต่อ อันนี้คนนี้ใช่ไหมฮะที่มีข่าวล่าสุด
ใช่ใช่ใช่พี่อายครับใช่ใช่พี่อายสสอายครับ
อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วผู้สมัครผู้ว่ากทมของพลังประชารัฐจะเป็นใครเรื่องของกทมนะวันนี้ขอบคุณคุณสุชาตินะครับ
ครับ
ที่มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับคุณอ๊อฟครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ